สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันอังคารที่ 20 กรกฎาคม 2564 นะคะลูก เมื่อวานเราเรียนเรื่องนะคะ มาตราโกกันไปใช่ไหมคะลูก นักเรียนส่งการอ่านนะคะ มาให้คุณครูแล้วส่วนมากก็จะผ่านกันทุกคนเลย ส่วนมากจะมีไม่กี่คนใช่ไหมคะลูก จะมีผิดบ้างบางคำ ซึ่งคุณครูได้นะคะ พิมพ์คำศัพท์ที่บางคนอ่านผิดให้นักเรียนทบทวน อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะลูก นักเรียนจะได้คำศัพท์นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนหน่วยต่อไป นักเรียนก็จะเก่งขึ้นนะลูก วันนี้เรามาทบทวนมาตราโกกันก่อนดีกว่านะคะ เราไปอ่านพร้อมๆกันซ้ำๆอีกหนึ่งครั้งนะคะลูกนะคะ มาตามคุณครู มาตราโกนะคะ อันนี้คือสระเออใช่ไหมคะลูกสระเออกอเออวอโก สระเออนะคะ มีตัววอเป็นตัวสะกดนะคะ สระเออก็ยังคงรูปเช่นเคยนะคะ ต่อมานะคะลูกเรามาทบทวนการอ่านนะคะ ดอกแก้ว แผ่วเบา เต้าเจี้ยว เกี่ยวข้อง ท่องเที่ยว เหลียวมอง คล่องแคล่ว แวววาว ก้าวหน้า ชาเขียว เหี่ยวแห้ง แจ้งข่าว ข้าวเหนียว เคี้ยวคด รถเลี้ยว เกรียวกราว สาวสวย ก๋วยเตี๋ยว เจียวจ้าว ดาวเรือง เรื่องราว ราวแพรว แนวทาง ค้างคาว หนาวสั่น มันแก้ว แมวเหมียว เปรี้ยวจริง วิ่งเปรี้ยว เคี้ยวหนำ เมื่อนักเรียนซ้ำการอ่านนะคะ นักเรียนอ่านฟังให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ซ้ำๆนะคะ ให้หลายรอบนะคะลูกนะ นักเรียนจะได้อ่านย้ำๆซ้ำๆนะคะ โดยใช้วิธีจำคำนะคะ ส่วนถ้านักเรียนไม่จำคำ นักเรียนฝึกสะกดคำให้คล่อง นักเรียนก็จะเก่งมากขึ้นนะคะลูก เมื่อนักเรียนอ่านได้แล้วนะคะ อ่านคล่องแล้ว นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดนะคะลูก ก่อนที่นักเรียนจะทำแบบฝึกหัด นักเรียนต้องบอกคุณครูให้ได้ก่อน มาตราโก มาตราโกคือคำที่มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดนะคะลูก คือคำที่มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ถ้านักเรียนทราบพยัญชนะต้นนะคะ รู้จักสระ รู้จักตัวสะกด เพราะฉะนั้นมาตราโกไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเด็กๆแน่นอนค่ะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดได้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดข้อที่2กัน ก่อนที่นักเรียนจะทำแบบฝึกหัดได้นะคะ ตรงนี้คุณครูบอกไว้ก่อนว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานเหนื่อยแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปครูสมรนักเรียนควรจะฝึกทำงานด้วยตนเองนะคะลูก ถ้านักเรียนทำไม่ได้จริงๆ นักเรียนค่อยไปขอร้องคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยนักเรียนนะคะ นักเรียน 1 นักเรียนจะได้การคิด 2 นักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะรบกวนผู้ปกครองให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะท่านก็เหนื่อยแล้วเนาะ แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆนะคะลูก เราขอคำปรึกษาจากคุณพ่อคุณแม่ได้เนาะนะคะ ผิดไม่เป็นไรเราแก้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องเครียดหรือกังวลกับงานผิด แต่ขอให้ตั้งใจทำและทำงานให้เรียบร้อยนะคะ แค่นั้นนะคะ นักเรียนก็ผ่านอยู่แล้วค่ะ ต่อมาข้อที่2อ่านคำสั่งสำคัญที่สุดนะคะลูก ให้นักเรียนเขียนวงกลม ล้อมรอบคำที่อยู่ในมาตราเกิล นักเรียนดูข้อที่1เลยลูกให้คำว่าข้าว สาว แล้วก็สวย นักเรียนต้องไปดูตัวสะกดนะคะ ว่าข้อใดที่ไม่ใช่นะลูก คำว่าไม่อยู่ ไม่อยู่ เด็กๆต้องย้ำตรงนี้ เวลาข้อสอบออกมานะคะ ไม่อยู่ ก็คือไม่ใช่มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ นักเรียนดูข้อที่1 ข้อ2 ข้อ3 ข้อ4 ข้อ5 แล้วนักเรียนไปวงข้อ2ใหญ่ไว้นะคะลูก เพราะนักเรียนต้องส่งคุณครูวันนี้เนาะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนเปิดไปหน้าต่อไปเลยค่ะนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าต่อไปจะเป็นหน้าที่36นะคะลูก หน้า36นะคะ หน้า36จะบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ไปอ่านคำสั่งให้นักเรียนเขียนคำในมาตราโก จากคำปริศนาคำทายต่อไปนี้ และวาดภาพประกอบให้สวยงาม ไปดูตัวอย่างข้อที่1กันเลยลูก อะไรเอ่ยส่องแสงสว่างพริบพราวในเวลากลางคืน แอนแอนแอนอะไรคะดาว ตรงนี้จะต้องเป็นอะไรลูก ดาวใช่ไหมคะ ส่วนข้อต่อไปหนูจะเจอข้อที่2 ข้อที่3นะคะ และก็ข้อที่ 1 2 3นะคะ ให้นักเรียนทำข้อที่1 2 3หน้าที่36นักเรียนวงไว้หน้าที่36นะคะลูก ต่อไปนักเรียนไป ดูหน้าที่37หน้าที่37นะคะ ข้อที่4จะบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำในมาตราโก นะคะ ที่มีความหมายตรงข้าม กับภาพนะคะ แล้วอ่านซ้ำ อันนี้คุณครูจะไม่เขียนให้นักเรียนดูนะลูก ให้นักเรียนฝึกเขียน นักเรียนฝึกเขียน ถ้านักเรียนเขียนถูกนะคะ แสดงว่านักเรียนใช้ภาษาได้เก่งมาก แต่นักเรียนเขียนผิดไม่เป็นไรอีกนะคะ เดี๋ยวนักเรียนส่งงานคุณครู คุณครูจะพิมพ์กลับไปให้ แล้วนักเรียนค่อยๆแก้ นักเรียนจะได้มากกว่าตรงที่นักเรียนลอกคุณครูนะคะลูก หรือว่ามีคนบอกเรานะ อันนี้เราจะได้ใช้ความคิดแล้วรู้จักการค้นคว้านะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนเปิดไปหน้าต่อไปเลยนะคะ นักเรียนจะเจอข้อที่5 ข้อที่ 5 บอกว่าให้นักเรียนลากเส้นนะคะพาหนูแป๋วเดินนะคะไปหาหนูเหมียว หนูแป๋วพบภาพที่เป็นคำในมาตราโกกี่คำนะคะตอนนี้นักเรียนก็ต้องไปหานะคะไปเริ่มที่จุดเริ่มต้นเลยล่ะค่ะลูกนักเรียนเห็นไหมคะเดี๋ยวคุณครูซูมไปให้นักเรียนดูใกล้ๆนะคะลูกนะคะ เราไปดูภาพเลยหนูแป๋วนะคะให้นักเรียนลากเส้นลากเส้นลากเส้นเห็นไหมลูกลากเส้นลากเส้นแล้วไปหาหนู เหมียว แล้วหนูดูจากภาพนี่นะคะลูก เราเจอภาพแรกคืออะไรแมวเหมียวเห็นไหมลูกมอแอวแมวหอยมอเอียวเหมียวแมวเหมียวเราได้หนึ่งคำละเราก็ลากเส้นมาไปดูซิภาพที่2เป็นภาพอะไรนะให้คิดทำแล้วเขียนไว้นะคะไปภาพที่3นะคะแล้วต่อไปแอนแอนแอนไปภาพที่4แล้วก็ต่อไป นะคะจะถึงหนูเหมียวพอดีนะคะ ต่อไปให้นักเรียนทำนะคะลูกคำในมาตราโก เด็กๆได้กี่คำนั่นเองนะคะ ส่วนต่อไปเลยลูกนักเรียนก็จะเจอนะคะแบบฝึกหัดต่อไปเนาะเขาบอกว่าเด็กๆช่วยหนูแป๋วคิดคำที่อยู่ในมาตราโกเพิ่มเติมและเขียนลงในช่องว่างให้นักเรียนไปหาชื่อสัตว์นะลูกมา3ชนิด นะคะคำว่าชนิดก็คือนะคะสัตว์เนี่ยมีหลายประเภทนะคะต้องไม่ใช่ชนิดเดียวกันอย่างเช่นเราได้นกแก้วมาเราห้ามเอานกขุนทองนะคะหรือว่าจะเป็นนกกระจอกนะคะเพราะนั้นเป็นชนิดเดียวกันเราก็ต้องไปหาชนิดที่อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกเราได้สัตว์ปีกนกเป็นสัตว์ปีกแล้วเราอาจจะไปหาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือสัตว์น้ำอย่างนี้ก็ได้ก็จะเป็นคนละชนิดนะลูกต่อไปชื่อสิ่งของชื่อสิ่งของก็คืออาจจะเป็นของเล่นหรือของใช้ก็ได้นะคะต่อไปชื่อพืชชื่อพืชนักเรียนส่วนมากจะเรียนกับคุณครูนกยูงแล้วใช่ไหมคะลูกมีส่วนประกอบอะไรบ้างที่สำคัญที่สุดรากลำต้นและใบจะขาดไม่ได้เลยแต่พืชบางชนิดก็อาจจะมีดอกและมีผลใช่ไหมคะลูกต่อมา เป็นชื่อของอาหารอาหารก็คือสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราสามารถรับประทานเข้าไปได้โดยที่ร่างกายไม่ได้รับโทษนะคะ นักเรียนต่อไปเลยนะคะ ต่อไป นะคะนักเรียนจะเจอข้อที่ 6 ให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตราโกในประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์อันนี้ไปตามครูนิดนึงจะยากนิดนึงข้อที่1นะคะหนูจิ๋วพูดแนะนำเมืองไทยได้คล่องคล่องอะไรลูกแคล่วนะคะก็คอรอแอวอแคลวไม่เอกแคล่วคำว่าคล่องแคล่วหมายถึงว่องไวหรือรวดเร็วนั่นเองไปที่ข้อ2นะคะลูกหนูแก้วชอบกินถั่วถั่วอะไรดีนะถั่วเหลืองนะถั่วเหลืองไม่ใช่วอแหวนเป็นตัวสะกดแน่เลยอันนี้ถั่วเขียวรู้จักถั่วเขียวไหมลูกถั่วเขียวจะเป็นพืชล้มลุกนะลูกส่วนมากถ้าพ่อแม่เราทำนาข้าวเงี้ยเวลาเก็บเกี่ยวแล้วส่วนมากเขาจะหว่านถั่วเขียวนะคะถั่วเขียวจะเป็นเมล็ดเล็ก เล็กๆนะคะลูกนะคะ ใช้เป็นขนมหวานได้ เช่นถั่วเขียวต้มน้ำตาล แต่นักเรียนรู้จักอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าแม่ครัวโรงเรียนเราทำให้รับประทานเป็นประจำใช่ไหมลูก กินถั่วเขียวต้มน้ำตาล และมันอะไรดี มันแก้ว เห็นไหมคะ ต่อไปไปข้อ3 ป้าแววเป็น เขาให้คำว่าสวนมา เราใส่คำว่าชาว เพราะว่าแหวนอยู่ในมาตราโก เธอปลูกมะอะไร มะนาว เห็นไหมลูก วอแหวนอยู่ในมาตราโก และมะพร้าว ได้วอแหวนแล้วค่ะ ไปที่ข้อ4นะลูก พี่ติ๋วส่งเสียงเจียวจ้าว เห็นไหมลูก เจียวจ้าวคือเสียงดังมาก เสียงแซ่เลยนะคะ เมื่อคุยกับเพื่อนๆ ไปที่ข้อ5ค่ะ ลุง ขาวเล่าเรื่องราวนะคะ คือเรื่องที่เล่าแล้ว ส่วนมากจะเป็น ยาวมากกว่าเลย เรื่องที่เขาเล่าเกิน3นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ให้อาเหมียวฟังว่าเวลาหน้าหนาว หน้าหนาวก็คือประเทศไทยจะมี3ฤดูนะลูก หน้าร้อน หน้าฝน และหน้าหนาว หน้าหนาวก็คืออากาศค่อนข้างแห้งนะคะ อากาศจะมาปะทะกับผิวของเรา ผิวของเราเนี่ยจะแห้งที่เราต้องทาโลชั่นนะคะ เพราะว่าเขาแย่งน้ำจากร่างกายของเราไปนั่นเอง ต่อมาลุงกินข้าว ข้าวอะไรดี ข้าวเหนียวกับไก่ย่างแล้วลุงจะ มีเรี่ยวแรงนะคะ ไปผสมกันก็คือแรงเพราะเรี่ยวแรงก็คือมีกำลังที่มากนั่นเอง ทำงานหนักได้ดีนะคะ ไปแบบฝึกหัดต่อไปเลย ต่อไปแบบฝึกหัดข้อนี้จะเป็นข้อที่7นะลูกบอกว่า ให้ นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงนะคะ เต็มบรรทัด ให้สวยงามนะคะ เราไปดูคำศัพท์กัน คำศัพท์ที่1 ท่องเที่ยว คำศัพท์คำที่2คือแวววาว ต่อมานะคะ กลมเกลียวและผิวหนังนะคะ สิ่งที่สำคัญนักเรียนจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะคะลูกนะคะ คือตรงนี้เลยนะคะ ก็คือตอนที่ถ้าเราเรียนแล้วเราสามารถมาสรุปเป็นแผนผังความคิดได้ไหม ถ้าเราสามารถสรุปเป็นแผนผังความคิดได้ แสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนก็ไปดูแผนผังความคิด แต่ตอนที่เราจะทำเราต้องไปอ่านคำสั่งก่อนนะลูกนะคะ ต่อมานะคะ บันทึกสรุปความเข้าใจ นะคะ การฝึกอ่านและเขียนคำที่อยู่ในมาตราโก ทำให้ฉันเข้าใจว่ามาตราโกเป็นลักษณะคำที่มีคำไหนเป็นตัวสะกดคะ วอใช่ไหม เป็นตัวสะกด หนูไปหาคำศัพท์จากคำศัพท์ในชีวิตประจำวันมา2คำเลยค่ะ ส่วนต่อไปท้ายบทนะคะลูก เด็กๆจะเจอนะคะ แบบทดสอบนะคะลูกนะคะ 10 ข้อก็คือให้นักเรียนนะคะ ใช้ดินสอระบายสีในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง นักเรียนจะเจอหน้าที่ 41 นะคะลูก นักเรียนต้องฝึกดูหน้าแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนจะเจอหน้าที่ 41 นะคะลูก 41 หน้าที่ 41 เนี่ยจะมีถึง 6 ข้อ พอหน้าที่ 42 นะคะ หนูต้องไปต่อหน้าที่ 42 หน้าที่ 42 จะมีอีก 4 ข้อ คือได้แก่ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 ข้อที่ 10 นะคะ ให้นักเรียนพยายามนะคะลูกทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะ ลูกทำบ่อยๆ นักเรียนก็จะทำได้เองนะคะ นักเรียนจะได้รบกวนผู้ปกครองน้อยลง วันนี้นะคะลูกให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูนะคะ ให้ครบเนาะ พรุ่งนี้เราจะได้ขึ้นมาตรา กกจะได้ฟังเพลงสนุกๆอีกแล้วล่ะค่ะ เราจะได้เรียนทันนะคะลูก พยายามส่งงานแล้วก็สู้ๆกันนิดนึง สวัสดีค่ะ